สวัสดีจ้ามาอีกแล้ว มาเมื่อนี้มากินอันตำบักหุ่งขนมจีน มื้อนี้วันหยุดจ้ามาเด้อ ผักก็มีหอม หอมแขกแดงเอ่อ radish เนาะจ้าแล้วก็ celery หรือว่าไอ้ผักขึ้นฉ่ายฝรั่ง ผักกาดผักชีลาว แล้วก็มี แคบหมู แคบหมูกับส้มตำโรย แซ่บๆมาจ้ามา กรอบสนั่นหวั่นไหว มาเด้อมาเด้อ ขออนุญาตใส่นิ้วเด้อจ้าหยุมเลยมื้อนี้ คำใหญ่ๆ ม่วนม่วน <laughs> ผักใบเขียวทั้งนั้นจ้ะ มาเด้อมาเด้อ มากินนำกัน แซ่บๆคำใหญ่ๆ ตำซั่วเหลือแต่อันเส้นบักหุ่ง ขนมจีนเบิดก่อนแล้ว <laughs> ขนมจีนมันแซ่บไหม มักขนมเส้น บ่มีบักหุ่งก็ได้ว่าแต่มีข้าวปุ้น ส่งกินกับน้ำปลาแดก ส่งกินกับน้ำปลาร้าตำข้าวปุ้น คันมักเส้น บักหุ่งนี่มีนี่พี่สาว ฮักอยู่อันทางเมืองนอกนี่ล่ะจ้ะเพิ่นกลับเมืองไทยเพิ่นเอามาให้ ซาวเส้นข้าวปุ้นกัน <laughs> เอาไว้กินอีก <laughs> เส้นข้าวปุ้นเบิด ไปลวกเส้นข้าวปุ้นนั่นกินอีกจ้ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณค่ะ